สวัสดีครับสืบเนื่องจากประเด็นเมื่อคืนนะฮะที่แฟนคลับแบ a ็ k พิง k หลายคนไม่พอใจค่ายคิวเอ t นเตอร์เทนเต้นสังกัดของสมาชิกวงเจเดนที่มีการนําศิลปินในค่ายตัวเองนะครับมาเปรียบเทียบกับวง b l a c k พิง k เชิงด้อยค่านะฮะเชิงบอกว่าเหนือกว่าซึ่งสุดท้ายนะครับค่ายเพลงเนี่ยแหละทําให้ศิลปินตัวเองต้องโดนดา่า โดยแฟนคลับแบ a ็คพิงกก็ออกมาเปิดเผยอ,อีกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับกับวงเอสป้าที่ค่ายเนี่ยทำให้ศิลปินตัวเองต้องโดนด่าเพราะนํามาเปรียบเทียบกับวงแบล็คพิงกนั่นเองพลอยให้เกิดแอนตี้ไปด้วยนะเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกันครับขอเกิ่นประเด็นเมื่อคืนก่อนนิดนึงนะฮะล่าสุดมีการประกาศชื่อเสียงเกิร์ลกรุ๊ปประจำเกาหลีใต้ของเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับซึ่งแบล็คพิงเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่2ถึงแม้จะไม่ได้ปล่อยเพลงใหม่มานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่อัลบั้ม Love s i c k กอร์เลยทีเดียวแต่ก็ยังสามารถครองอันดับต้นๆมาได้ตลอดนะครับเพิ่งมาหลุดที่2เดือนนี้นี่แหละ โดยอันดับหนึ่งนะฮะตกเป็นของวงเจเดนครับซึ่งเขาเพิ่งมีการปล่อยเพลงใหม่ออกมานั่นเองก็เลยได้กระแสไปเต็มๆนะฮะโดยเฉพาะในทิกตอกนี่ก็ถือว่าดังมากเลยทีเดียวทีเนี้ยอันดับหนึ่งอันดับ2ไม่เป็นไรใช่ไหมครับเชื่อว่าแฟนคลับรับได้กันหมดแต่ปรากฏว่าต้นสังกัดของวงเจเดนนะฮะอย่างคิวเอนเตอร์เทนเมนต์มีการมาแชร์ข่าวที่ออกแนวลักษณะด้อยค่าวง Black พิงคครับโดยบอกว่าวงเจเดนตอนนี้สามารถชนะวงแบล็คพิงคขึ้นเป็นที่1ได้แล้วก็เลยทําให้แฟนคลับแบล็คพิงคหลายๆคนนะฮะงง มันสมควรไหมเนี่ยที่ค่ายต้นสังกัดของวงใดวงหนึ่งจะมาโพสพาดพิงถึงศิลปินวงอื่นแบบนี้บางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ชมแต่ศิลปินตัวเองไปก็จบนะฮะทำไมต้องมาด้อยค่าวงอื่นด้วยล่ะแบล็คพิงทำอะไรผิดเหรอบางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำแบบนี้ก็คือตั้งใจให้เกิดดราม่าหรือเปล่าจะได้มีคนพูดถึงเยอะๆ่าสร้างชื่อเสียงไปอีกนะฮะซึ่งจะบอกว่า ไม่ใช่แค่แฟนคลับแบ็ p พิงเท่านั้นนะครับที่ทัวร์ไปลงกับค่ายคิวเอนเตอร์เทนเแฟนคลับ g จเอเดนเองก็ไม่พอใจค่ายต้นสังกัดเช่นเดียวกันนะครับว่าเฮ้ยศิลปินก็โุ่า์ทําชื่อเสียงได้ที่1แล้วนะค่ายจะมาสร้างแอนตี้ให้ศิลป,ปินทําไมเนี่ยจะมาหาเรื่องให้ศิลป,ปินตัวเองโดนด่าทําไม บางคนถึงขนาดชมเลยนะฮะว่า YG เนี่ยดูดีขึ้นมาเลยทีเดียวนะอย่างน้อยก็ไม่หาเรื่องให้วง Black ทิงโดยตรงแล้วกันเพราะว่าค่ายจัดการเองไปหมดแล้วซึ่งก็มีแฟนขลับบางส่วนเช่นเดียวกันนะฮะยกประเด็นว่าเฮ้ย <c oughs> เรื่องราวแบบนี้มันเดจาวูมากเลยนะเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว เออกับวงเอสป้าตอนนั้นเนี่ยค่ายต้นสังกัดของวงเอสป้าก็หาเรื่องให้ศิลปินตัวเองโดนด่าเพราะมีการโพสต์ข้อความเชิงเปรียบเทียบกับวง Black พิงกนั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าวงเอสป้ากับวง Black พิงกเนี่ยก็มีประเด็นเปรียบเทียบร้อนแรงมาตลอดอยู่แล้วนะครับอย่างตอนที่ Black พิงกไปออกรายการ No w i n g Brother นะครับก็มีการใส่ชุดประมาณนี้ก็น่าจะเป็นนักเรียนมัธยมของเกาหลีใต้ ที่น้องลิซ่าไปเต้นปูนิปอีปีนะฮะแล้วก็ได้ร้อยล้านวิวจนเกาหลีใต้ต้องออกมาชมเลยทีเดียวว่าเป็นหนึ่งในคลิปที่สร้างเลตติ้งให้รายการดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยทีนี้หลังจากนั้นไม่นานนะครับวงเอสเปาก็ได้ไปออกรายการนี้เช่นเดียวกันปรากฏว่าชุดมันคล้ายคลึงกันมากครับแต่แฟนคลับก็แยกแยะออกนะฮะว่าไม่ใช่ความผิดของศิลปินตอนนั้นหลายๆคนนะครับทั้งบริงและมายนะฮะมายก็คือชื่อแฟนคลับของวงเอสปาก็ไปบ่นด่าค่ายต้นสังกัดด้วยนะครับว่าเฮ้ย นี่คุณจะหาเรื่องให้ศิลปินตัวเองหรือเปล่าเนี่ยตั้งใจเอาชุดคล้ายๆกันมาแบบนี้มันก็มีประเด็นดราม่าสิตอนนั้นก็ถกเถียงกันยกใหญ่นะฮะซึ่งไม่หมดเท่านั้นนะฮะยังมีประเด็นที่ค่ายต้นสังกัดของวงเอสป a าเนี่ยโพสข้อความเชิงเปรียบเทียบ Black พิ้งโดยตรงเลยทีเดียวแหละอ่าเขามีการโพสต์บทความหนึ่งนะฮะที่เขียนว่า10เรื่องราวเกี่ยวกับวงเอสป a ามารู้จักกันเถอะในบทความก็จะมีการแนะนําสมาชิกวงเอสป a านะครับว่ามีความเป็นมาอะไรยังไงบ้างประมาณนี้แต่หลายคนมาสะดุดที่ข้อ8ครับอ่อา วงเอสปเนี่ยถูกเรียกว่า new blackpink นะฮะหรือว่าวง blackpink วงใหม่แล้วเนื้อความก็เขียนว่าถึงแม้จะเป็นคนละคอนเซปต์ก็ตามนะคนละสไตล์แต่แฟนคลับก็นำไปเปรียบเทียบกับสมาชิกวง blackpink เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าเป็นบทความทั่วไปเขียนเนี่ยมันก็ไม่อะไรมากใช่ไหมครับมันก็มีการเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลาจริงๆนั่นแหละแต่ปรากฏว่าคนแชร์เนี่ยดันเป็นแอคเคาท์หลักของวงเอสปาเนี่ยแหละครับเป็นค่ายต้นสังกัดแชร์ก็เหมือนกับหาเรื่องให้ศิลปินจริงๆนั่นแหละตอนนั้นก็เป็นประเด็นถกเถียงกันยกใหญ่มากเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะแฟนคลับเอสปาหลายๆคนนะฮะไม่ใช่ค่บ,บิงเท่านั้นที่ไม่พอใจค่ายต้นสังกัดของวง โดยแฟนคลับเอสป้าก็บอกว่าเฮ้ยค่ายจะทําแบบนี้ทําไมเนี่ยวงกาลังรุ่งรุ่งนะฮะเพลงกําลังดังๆมาหาแอนตี้ให้ศิลปินเปล่าๆนะโพสต์บทความแบบเนี้ยอย่างน้อยก็ควรจะกลั่นกรองก่อนเนอ,อแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับหลายคนก็ตั้งสติได้ว่าไม่ได้ด่าศิลปินแต่อย่างใดไม่ได้โทษสมาชิกวงเอสป้าแต่ไปโทษค่ายเนี่ยแหละว่าเออหาเรื่องให้ศิลปินจริงๆโดยต้องบอกว่าบริงกับไมล์เนี่ยก็มีเรื่องราวทะเลาะก,กันมายาวนานแสนานานนะฮะโดยเฉพาะเว็บบอร์ดในเกาหลีใต้ดูเดือดมากทีเดียวสุดท้ายเนี่ยแฟนคลับทั้ง2วงก็บ บอกว่าเลิกทะเลาะกันเถอะหยุดเปรียบเทียบเถอะเพราะว่าเปรียบเทียบไปเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะหนึ่งเลยเนี่ยก็คือโคลลาเจนแบล็คพิงค์เนี่ยเป็นรุ่นที่3ในขณะที่เอสป้าเนี่ยเป็นรุ่นที่4รวมถึงทั้งสองวงเนี่ยก็มีรางวัลอะไรมากมายนะฮะเป็นตัวแทนระดับโลกให้กับแบรนด์ไฮโซมากมายแล้วการเปรียบเทียบไปเนี่ยก็เหมือนสร้างรอยรล้าเปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไรเลยสู้เอาเวลาไปทําผลงานของตัวเองดีกว่าอ่าไปเชียร์วงตัวเองดีกว่าประมาณนั้นนะฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ได้ผลหรือเปล่านะแต่่่่่่กก็็็ยยยยยัังงงเเเเเเหหหนนนนนนนปรระดดีีบบทอออููึๆืืแซมวาา นอนาคตนะฮะมีสมาชิกโกกุ๊ปวงใหม่ออกมาก็อาจจะเป็นไปได้สูงว่าอาจจะมีบทความเชิงาพาดพิงถึงวงแบล็พิงอีกนั่นเองนะครับข้อสำคัญก็คือค่ายต้นสังกัดเนี่ยแหละเป็นคนโพสต์เองหาเรื่องให้ศิลปินจริงๆนะง,งานนี้ยังดีนะครับที่แฟนคลับหลายคนรู้ทันค่ายาไปด่าค่ายแทนศิลปิน